เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับพวกผมในเกม Dead Rails กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยทำการ challenge ตัวเองนะครับ ซึ่งนั่นก็คือผมจะผ่านโหมด Nightmare โดยที่ใช้แค่อาวุธตีใกล้ครับผม ไปเลยครับผม ก็คลาสที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลาสแวมไพร์นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่คลาสเดียวที่ทำได้แล้ว ถ้าไม่นับมนุษย์หมาป่าตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากรอตอนกลางคืนนะครับเลยขออนุญาตใช้เป็นแวมไพร์แทนละกัน โอเคผมจะไม่ได้ซื้อของอะไรมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้แค่มีดแวมไพร์จริงๆเลย ก็มาเลยครับ ขายทองตามปกติ เราขอดูหน่อยซิว่าในร้านค้ามีอะไรขายไหม โอ้ผมอยากได้หมวกนั้นไม่เขาไม่ยอมขายเลย แล้วก็ของใน Nightmare Mode จะมีจำกัดด้วยนะครับ ขอซื้อตะเกียงมาด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็น 55 บาท นี่เห็นไหมครับ ซื้อแล้วของก็จะไม่รีกลับมา โอเค แล้วเราก็จะซื้อเป็น bandage นะครับ เอาไว้ด้วย เพราะว่าเลือดเราลดตลอดเวลาเลยนั่นเอง มันทำให้เล่นยากมากนะครับ ตอนเช้า โอเค ไปแล้วผมสู่เม็กซิโกที่ 80,000 เมตร โอ้เริ่มมาก็เจอโจรก่อนเลยครับ เดี๋ยวชนมาก่อนตัวหนึ่ง เรียบร้อย เงินฟรีครับ อย่างนี้ เอามาเลย อุ๊ยอุ๊ยอยู่ตรงไหนอะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น อุ๊ย โอเค แล้วก็เอามาติดไว้ข้างๆก่อนครับ อุ้ยซอมบี้เยอะมากเลย ทำไมเยอะจัง ปกติมันไม่เยอะขนาดนี้นะ ผมจำได้ นี่ขนาดเขาบอกว่าบอลจะได้เยอะขึ้นนะเนี่ย ทำไมมันได้ มันเยอะขึ้นจริงเหรอเนี่ย <laughs> ผมได้2อันเอง โอ้โห มาทั้งหมด 315 บาท ผมซื้อยาก่อนเลย อย่างแรก เมาเลยครับ แบนเดด เมาให้หมด โอ้ เจอแลบแล้ว นี่นะครับ สิ่งที่ผมอยากเจอ เพื่อเงินฟรีครับ เพราะแลบนี้ได้เงินฟรีเยอะมาก แน่นอนครับว่าเราจะต้องฆ่าเทสลาด้วยนะครับ แม้ว่าเราจะใช้แค่อาวุธตีใกล้ก็ตาม ก็ประกอบร่าง ปั๊บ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  เอานี้มาด้วย ก็เปิดสวิตช์ ดูหน่อยสิโอ้ยนี่ไงเจอแล้วของดีโอ้เจอค่ายทหารด้วยแต่ทำไมค่ายทหารอยู่ลึกจังเลย ผมจะเสียเลือดเยอะเอานะเนี่ย เอาแต่ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่ ไปกันเลย ค่ายทหาร น่าจะหมดแล้วทำไมเพลงยังอยู่ โอเคผมไม่สนใจแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากเลย ขอฮิวเลือดตัวเองก่อนเลย โอ้ ก็ ไขประตูไป โอ้ทำไมบอลมันน้อยจังเลยอ่ะนี่ขนาดเล่น Nightmare นะเนี่ย อุ้ยโอ้โหยังจะมาอีก แล้วปืนทางนั้นเลยด้วย โอ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมยิงแม่นจัง ไอตัวนี้ โอ้ โอเค หมดแล้ว เก็บเอาไปเป็นเชื้อเพลิง ขอดูก่อนว่ามีของอะไรบ้าง มีขวาน ขวานนี้ก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่า damage สูง ก็อันนี้ด้วย เท่าชีต เท่าไหร่เอ่ย 150 บาท น่าจะพออยู่ครับ ก็ขายเท่าตัวนี้พอดีเลย ขายปุ๊บก็ซื้อหรอก เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้าเอาครับ ขวาน โอ้ มืดพอดีเลย โอเค เอาเงินทั้งหมดไปทุ่มให้กับยาดีกว่านะครับ เพราะว่าป้องกันการตาย เพราะว่าถ้าตายมานี่น่าจะซึมอยู่ครับ บ้านหมอนี่ต้องรูทเลยครับ เอ้า ขวาน โอ้ ไม่น่าซื้อเลย ทำไมผมไม่ค่อยเจออะไรให้รูทเลยเอ้ย โอ้โห <laughs> โอเค ผมเจอละ ปราสาท โอ้ย โจร โอ้ ไม่ไหวครับอย่างนี้ ต้องรีบเข้า safe zone ก่อนเลย ผ่านปราสาทง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ค่อยๆล่อเขาออกมานะครับ ล่อพวกแวมไพร์ออกมาให้หมดก่อน แล้วค่อย ล่อพวกหมาป่าออกมาทีละตัวนะครับ รุ่นหมาป่าออกมาเรื่อยๆ โอเค มันจะหมดแล้ว โอ้กว่าจะหมด เมืองล้าง นี่แหละที่ผมจะได้อาวุธหลักของผม ดาบหยก อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับจริงๆแล้ว โอ๊ยมีแค่ไอตัวนี้แหละที่อันตรายครับ หวังว่าจะเจอดาบนะครับ โอเค มาเลยโอเค แล้วก็ เอาติดเอาไว้ ซ้ายขวาแล้วก็หลัง ครับ ก็ติดด้านหลังไว้ด้วย แบบนี้ โอ้ยผมเข้าไม่ได้เนี่ยติดอย่างนี้ มันต้อง แบบนี้ เหลือช่องไว้นิดนึง เข้าได้ปะโอเค เดินเข้าไม่ได้โอเคเท่านี้ก็สบายทีนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่หน้าค่ายตรงนี้เลย วิธีการนะครับที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือ ขับผ่าเข้าไปเลยครับแล้วก็ให้พวกโจรมันมารุมที่ตัวเรา แล้วเราก็ค่อยใช้ ดาบนะครับค่อยๆตีทะลุออกไป ตรงนี้เนี่ยต้องปิดฝั่งนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าทางสุดท้ายนั้นจะมีป้อมปืนอยู่นะครับซึ่งป้อมปืนมีกระสุนจำกัดนะครับไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเอ้ย เอา ถ่านเอาหมดเลยตรงนี้เนี่ย ขับเข้าไป นั่นแหละชนไปเลย โอเค ตอนนี้ปืนกลกระสุนหมดแล้ว เราก็เดินสบายๆได้เลยครับ จริงๆอะผมจะวิ่งหนีไปเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ท้าทายครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะฆ่าเทสลาได้ทันหรือเปล่านะ เพราะว่า damage มันน้อยมาก อย่างแรกที่ผมต้องทำเลยก็คือผมต้องรีบ วิ่งออกไปแล้วก็จัดการพวกเขาให้ได้ไวที่สุด ผมต้องกินยาไว้เลยเผื่อตาย โอเค รีบสร้างตัวล่อออกมาครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีตัวล่อเราน่าจะแย่ โอ้ จะตายจะตาย โอ้ยไม่ติดเลยอ่ะ โอ้โอ้เจ็บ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  โอเคครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมมาแก้มือนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม